ท่านสาธุชน ผู้มาร่วมการกุศล เนื่องในการฌาปนกิจศพ ของท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว วันนี้ ทั้งหลาย เพราะท่านเจ้าภาพเป็นกันเอง กับอาตมา จึงทำให้อาตมาต้องมาร่วมการกุศลนี้ในลักษณะเช่นนี้ คือแม้ร่างกายไม่ได้มา แต่จิตก็มาเสียงก็มา ดังที่ท่านทั้งหลายได้ยินอยู่ และ ยินดีจะพูดกับท่านทั้งหลายในโอกาสนี้ ทำไมอาตมาเรียกว่ามาร่วมการกุศล ทั้งนี้เพราะว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการทำให้เกิดกุศล คือความฉลาด ไม่ใช่เป็นแต่เรื่องทำบุญทำทานเท่านั้น แต่ว่าเป็นการศึกษาซึ่งทำให้ฉลาดจึงได้เรียกว่ากุศล กุศลนั้นเป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน ส่วนบุญนั้นสำหรับเวียนว่ายไปในวัฏสงสาร อาตมาอยากจะขอร้องให้ท่านทั้งหลายเลือกเอากุศล เพื่อเป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน อย่าเลือกเอาบุญสำหรับจะเวียนว่ายไปในวัฏสงสาร แม้ว่าจะ ไปเกิดในสวรรค์นั่นแหละยิ่งทำให้เนิ่นช้า แก่การบรรลุนิพพาน ขอให้นึกถึงข้อที่ว่าความรอดของมนุษย์เรานั้น ต้องไปทางพระนิพพาน จึงควรทำให้การกระทำของเรา ในวันนี้ เป็นไปในทางกุศล ซึ่งเป็นการศึกษาที่ทำให้ฉลาด ศึกษาอะไรกัน ก็ตอบว่า ศึกษาหัวใจของพระพุทธศาสนา และเป็นการศึกษาอย่างสันทิฏฐิโกด้วย คือศึกษาอย่างที่รู้สึกประจักษ์อยู่ในจิตใจ จึงจะเป็นสันทิฏฐิโก ไม่ใช่ฟังฟังท่องท่องจำจำ แล้วเดี๋ยวก็ลืม ที่ว่าศึกษาหัวใจของพระพุทธศาสนานั้นเป็นหัวใจอย่างไรกัน ข้อนี้โปรดทราบว่าคือศึกษาเรื่องตถตา ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ในฐานะเป็นคำสรุปพระพุทธศาสนาทั้งหมด ท่านบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้ก็ได้ แม้ว่ามีอยู่ในพระบาลีพุทธภาษิตในพระไตรปิฎก แต่ไม่ค่อยมีใครเอามาพูดให้ฟัง ให้ได้ยินว่าตถตา คำนี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ถ้าเข้าใจถึงหัวใจของพระพุทธศาสนาแล้ว ก็จะเป็นการง่ายในการที่จะดับทุกข์ ตถตาแปลว่าความเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นเอง ซึ่งเป็นความจริง ที่สรีระ ของท่านผู้ล่วงลับไปแล้วนี้ ในบัดนี้ แสดงให้เห็นอยู่ตามตา คือศพ ของท่านที่เราทั้งหลาย จะมาทำการฌาปนกิจนั่นแหละ แสดงอยู่ ศพนั้นแสดงให้เห็นความเป็นเช่นนั้นเองเช่นนี้เองซึ่งเรียกว่าตถตา เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายตาบอดหรืออย่างไรจึงไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง หูหนวกหรืออย่างไรจึงไม่ได้ยินคำว่าเช่นนั้นเอง ซึ่ง ผู้ที่อยู่ ในหีบศพ กำลังแสดงให้เห็นอยู่ บอกให้ได้ยินอยู่ตถตามีความหมายว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือมันเป็นอย่างนี้เอง หรือว่ามันเป็นอิทัปปัจจยตา คือเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะไม่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับลง แม้แต่ศพ ก็ยังพูดได้ แล้วคนหูหนวกก็ไม่ได้ยินเอง ไม่ได้ยินว่าตถาตาตถาตาเช่นนั้นเอง แม้ศพ ซากศพนี่แหละกำลังร้องตะโกนแก่ท่านทั้งหลายว่าตถาตาตถาตาตถาตา เช่นนั่นเองเช่นนั่นเองเช่นนั่นเอง ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ฟังให้ดีๆ ท่านว่า ตถาหรือตถาตา หรือตถาตาคำใดคำหนึ่งก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ ทุกคำแปลว่าเช่นนั้นเอง หรือมีความเป็นเช่นนั้นเอง แม้อริยสัจทั้งสี่พระพุทธองค์ ก็ตรัสไว้ว่าเป็นตถา คือความทุกข์ก็เป็นเช่นนั้นเหตุให้เกิดทุกข์ก็เป็นเช่นนั้น ความดับสนิทแห่งทุกข์ก็เป็นเช่นนั้นทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ก็เป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้นเอง ตาม ความจริงของสิ่งนั้นนั้น นี่คือตถาที่เป็นอริยสัจ ส่วนที่เป็นปฏิจจสมุปบาทก็คือกระจายขยายความให้กว้างออกไป ว่า อวิชชาให้เกิดสังขารสังขารให้เกิดวิญญาณวิญญาณให้เกิดนามรูปนามรูปให้เกิดผัสสะ ให้เกิดอายตนะอายตนะให้เกิดผัสสะผัสสะให้เกิดเวทนาเวทนาให้เกิดตัณหาตัณหาให้เกิดอุปาทาน อุปาทานให้เกิดภพ ภพให้เกิดชาติ ครั้นมีชาติแล้วก็เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ทั้งปวง นี่เรียกว่าความเป็นเช่นนั้นเอง เรียกเป็นบาลีว่าตถาหรือตถาตาหรือตถาตา มีใจความว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง แม้อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ก็รวมอยู่ในความเป็นตถาตาคือเป็นเช่นนั้นเอง ท่านเรียนเรื่องเหล่านี้กันแต่เพียงว่าจดลงในสมุดหรือว่าสวดท่องด้วยปากจนน้ำลายฟูม มันก็ยังไม่เห็นตถาตา คือความเป็นเช่นนั้นเอง เดี๋ยวนี้ศพในหีบศพได้แสดงความเป็นเช่นนั้นเองอย่างชัดๆอยู่ตำตา ก็ไม่เห็น ศพ ร้องตะโกนอยู่อย่างนี้ ท่านทั้งหลายก็ไม่ได้ยิน แล้วจะโทษใคร อาตมาก็มาช่วยบอกอีกทีว่าทุกสิ่งแสดงความเป็นเช่นนั้นเองอยู่ตลอดเวลา เราไม่ได้ยินเราไม่ได้เห็นเราไม่ได้เข้าใจ เวลาที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุด ที่จะเห็นได้ง่ายๆก็คือเวลาที่มีสรีระ ของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทอดทิ้งอยู่ ที่เราเรียกกันมาเผา นั่นแหละ ปู่ย่าตายายของเราฉลาดนะ ท่านตั้งประเพณีนี้ขึ้นมาว่าทุกคนต้องไปเผาศพเพราะเป็นกุศลอย่างยิ่ง ไปเผาศพเป็นกุศลอย่างยิ่ง จะไม่เรียกว่าบุญนะ มันจะเรียกว่ากุศลไปเอากุศล เพราะเป็นโอกาส ที่จะฉลาดในการที่จะได้ศึกษาหัวใจของพระพุทธศาสนา คือเรื่องตถตานี่เอง ยิ่งถ้าเปิด หีบศพดูศพในหีบแล้วจะเห็นตถตา ได้ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก หรือแม้เราจะดูโดยทั่วๆไปถ้าเรามีความรู้ ก็พบ ว่าตถตา มีอยู่ทั่วไป ความเป็นเช่นนั้นเองมีอยู่ทั่วไปในสากลจักรวาล ตถตา นี่สำคัญมากถ้าเห็นแล้วปุถุชนก็จะกลายเป็นพระอริยเจ้า เพราะเมื่อเห็นแล้วก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดๆในโลก โดยความเป็นตัวตนหรือโดยความเป็นตัวกูของกู ผู้ที่ยึดมั่นว่านั่นนี่เป็นตัวตนเป็นตัวกูของกูก็เพราะเขาไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเองของสิ่งนั้นๆ เพราะเขาไม่รู้ หรือโง่เขลาต่อสิ่งนั้นๆจึงไปยึด เอาเป็นสิ่งที่น่ารัก มีความรัก และโกรธ ในสิ่งที่ ชวนให้โกรธ เกลียดในสิ่งที่ชวนให้เกลียด กลัวในสิ่งที่ชวนให้กลัว แล้วก็เป็นทุกข์เองเป็นทุกข์เอง ขอพูดหยาบคายสักหน่อยหนึ่งว่าสมน้ำหน้าที่เขาไม่เห็นความเป็นเช่นนั่นเอง แล้วก็ไปยึดเอาด้วยความโง่เขลากิเลสมันก็เกิด ไปยึดเอาความเป็นตัวตนของตนไม่เห็นว่ามันเป็นเช่นนั่นเอง ไปยึด เอามาเป็นตัวตนเป็นของตนกิเลสมันก็เกิดมันก็เป็นทุกข์เพราะกิเลสเผา ถ้าเห็น ว่า โอ้ ทุกอย่างมันเป็นเช่นนั่นเองตามแบบของมันเอง มันก็จะไม่ยึดถือ คือจะไม่หลงรักไม่หลงโกรธไม่หลงเกลียดไม่หลงกลัว นั่นแหละคือมันไม่เกิดกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่ง มันไม่เกิดความโลภความโกรธความหลง เพราะสิ่งนั้นนั้น เพราะเห็นความเป็นเช่นนั้นเองของสิ่งนั้นๆซึ่งเป็นของธรรมชาติ คนบ้าเท่านั้น ที่จะยึดเอาของธรรมชาติมาเป็นของกู มันเป็นการปล้นเอาธรรมชาติมาเป็นของกูปล้นการซึ่งหน้า เอาของธรรมชาติมาเป็นของกูเพราะไม่เห็นตามที่เป็นจริงว่าเป็นของธรรมชาติ คือเป็นเช่นนั้นเอง เดี๋ยวนี้ <coughs> ท่านที่อยู่ในหีบศพกำลังแสดงธรรม ดังลั่นไปหมดว่าอะไรอะไรก็เป็นเช่นนั้นเอง นะโว้ย คนหูหนวกเหล่านี้ก็ไม่ได้ยินคนตาบอดเหล่านี้ก็ไม่ได้เห็น แม้จะเห็นซากศพ นี่ ก็ไม่เกิดความรู้สึกว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง หูหนวกเสียหมดตาบอดเสียหมด ไม่รู้ ว่าจะมีประโยชน์อะไร ถ้าจะให้ได้กุศลในการมาฌาปนกิจศพ แล้ว ให้ทำตาให้ดีๆทำหูให้ดีๆ ให้ใช้ประโยชน์ได้ ให้ได้ยินเสียงที่ก้องไปหมดว่าเช่นนั้นเอง ท่านที่อยู่ในหีบศพกำลังพูดว่า ไอ้ที่เจ็บไข้นั้นมันก็เป็นเช่นนั้นเอง กินยาก็เช่นนั้นเองหายก็เช่นนั้นเองไม่หายก็เช่นนั้นเองตายก็เช่นนั้นเอง อยู่ต่อไปก็เช่นนั้นเองไม่ได้อยู่ต่อไปก็เช่นนั้นเอง คำพูด เหล่านี้อาตมาอยู่ถึงที่วัด ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ท่านทั้งหลายอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ยิน ใครนั่งอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ยิน คนนั้นก็หูหนวก เหลือ ประมาณ <coughs> พูดถึงคำว่าเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองกันให้ละเอียดสักหน่อย เช่นนั่นเองเป็นภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ว่า ตถาบ้าง ตถาตาบ้าง ตถาตาบ้าง ล้วนแต่แปลว่าเป็นเช่นนั่นเอง หรือมีความเป็นเช่นนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านตรัสคำเหล่านี้เนื่องกันไป ว่า ตถาตา เป็นเช่นนั้นเอง อวิตถตา ไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้นอนัญญถตา ไม่มีความเป็นโดยประการอื่นจากความเป็นอย่างนั้น ธรรมัตถิตตามีความ ตั้งอยู่ตามธรรมดาของธรรมชาติทั้งหลาย ธรรมนิยามตาเป็นกฎตายตัวของธรรมชาติทั้งหลาย อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปาโท ความที่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น เมื่อไม่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมไม่เกิดขึ้น มันอาศัยกันและกัน แล้วเกิดขึ้น นี่คืออาการที่มันเป็นเช่นนั่นเอง ความเป็นอย่างนั่นเองเรียกว่า ตถตาหรือตถาตา หรือตถาเฉยๆก็ได้ อนิจจังทุกขังอนัตตา ยังมอง ไม่เห็นอีกหรือว่า มันเป็นอย่างไร สังขารทั้งหลายเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเช่นนั่นเอง ทุกขังเป็นทุกข์เช่นนั่นเองเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเช่นนั่นเอง แม้อริยสัจทั้งสี่ที่เป็นความจริงอันประเสริฐสุดทุกข์ก็ต้องเป็นเช่นนั่นเองเหตุให้เกิดทุกข์ก็เป็นเช่นนั่นเอง ความดับสนิทแห่งทุกข์ก็เป็นเช่นนั่นเองทางให้ถึงความดับ สนิทแห่งทุกข์ก็เป็นเช่นนั้นเอง คือเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นี่เรียกสั้นๆว่าตถาแปลว่าเป็นเช่นนั้นเอง ผู้ใด ถึงซึ่งตถา ผู้นั้นเรียกว่าตถาคต พระตถาคตนั่นคือผู้รู้ หรือผู้ถึงซึ่งตถา โดยความหมายก็คือสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพราะถึงซึ่ง ตถา เรียกว่าตถาคต ผู้ถึงซึ่งตถา คำนี้เป็นชื่อของพระอรหันต์ มาแต่โบราณกาล ทำไม เมืองไทย ซึ่งเป็นเมืองพุทธ กลับไม่รู้เรื่องนี้ ไม่สนใจในเรื่องนี้ ไม่เอาเรื่องนี้มาพูดกันในบ้านในเรือนในฐานะ ผู้คุ้มครองคนทั่วไปอย่าให้เป็นทุกข์ เรียกว่าเราไม่รู้จักใช้เป็นประโยชน์ ถ้าเห็นหรือถึงตถาแล้วจะไม่มีใครร้องไห้จะไม่มีใครหัวเราะ ไม่หัวเราะอย่างคนบ้าเพราะดีใจ หัวเราะหลงไหลลิงโลดเพราะไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง เห็นเป็นของแปลกของดีของได้น่าอัศจรรย์ก็หัวเราะ ทีนี้เมื่อไม่ได้ก็ร้องไห้นั่งร้องไห้อยู่ เขาไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ไม่เห็นว่า มันต้องเป็นเช่นนั้นเอง ร้องไห้อย่างเป็นบ้าก็มี ไปกระโดดน้ำตายก็มี เพราะไม่เห็นว่าเป็นเช่นนั้นเอง ไม่เห็นเช่นนั้นเองแล้วก็บันดาลโทสะ เกิดโลภะ และบันดาลโทสะเพราะไม่ได้อย่างที่โลภะมันต้องการ เกิดโมหะเป็นความหลงอยู่ในลักษณะอย่างนั้น เพราะมันไม่เห็นเช่นนั่นเองมันอยากได้มันกำหนัดมันรักใคร่ มันเป็นของร้อนในใจ เมื่อไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเองมันก็ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นเอง เมื่อไม่ได้อย่างใจมันก็โกรธโกรธมันก็ร้อนขึ้นมา ไม่เห็นเช่นนั้นเองมันก็มืดมนไปหมดเป็นโมหะก็ร้อนขึ้นมา ร้อนอยู่ในใจ จึงขอให้เห็น ความเป็นเช่นนั้นเองเถิด จะไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องมีโลภะโทสะโมหะ เพราะว่าได้รู้เห็นเช่นนั้นเอง รู้เห็นเช่นนั้นเองแล้วจะไม่ต้องปวดหัว จะไม่ต้องกินยาแก้ปวดหัว ไม่ต้องนอนไม่หลับจนต้องกินยานอนหลับ จะไม่เป็นโรคประสาทไม่เป็นโรคจิต ให้ละอายแมว ข้อนี้จะฟังออกหรือไม่อาตมาก็ยังไม่แน่ใจ คนเป็นอันมากยังมีอะไรยังเป็นอะไรอย่างที่เรียกว่าน่าละอายแมว แมวไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องนอนไม่หลับ ไม่ต้องกินยาแก้ปวดหัว หรือยาแก้นอนไม่หลับ วันหนึ่งคนกินยาชนิดนี้ ทั้งโลกแล้วก็เป็นตันๆทีเดียวคนกินทั้งนั้นแมวไม่ได้กิน แมวไม่ต้องไปโรงพยาบาลโรคประสาทแมวไม่ต้องไปโรงพยาบาลโรคจิต จับแมวมาดูสิมันไม่มีลักษณะแห่งโรคประสาท หรือลักษณะแห่งโรคจิต แล้วคนเราทำไมจะต้องเป็นโรคประสาทเป็นโรคจิต ให้ละอายแมว ปู่ย่าตายายของเราในอดีตนั้นท่านรู้ธรรมะกันดี ไม่เหมือนคนสมัยนี้ คนแก่ๆนั่นเขารู้เรื่องเช่นนั่นเอง พอสมควรทีเดียว อะไรๆก็ให้อภัยได้ คนแก่ยังมานั่งร้องบอกลูกเด็กๆว่าอย่ามานั่งร้องไห้อยู่เลยลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย เหลนเอ๋ย อย่าร้องไห้ไปเลย มันเป็นเช่นนั้นเอง คนแก่ๆในสมัยโน้นเขาทำได้สมัยนี้ทำไม่เป็นพูดไม่เป็น เมื่อเมียมีชู้ ผัวก็ไม่ต้องตามฆ่าล้างโคตรเหมือนเดี๋ยวนี้ หรือว่าผัวหรือแฟนไม่รักเขาทิ้งไปเสียก็ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ ไม่ต้องกินยาตายไม่ต้องโดดน้ำตาย เหมือนข่าวหนังสือพิมพ์เดี๋ยวนี้ คนเดี๋ยวนี้เป็นอย่างไร โง่หรือฉลาด ตัดสินเอาเอง คนที่รู้พุทธศาสนารู้ความจริงของธรรมชาติต้องรู้เรื่องความเป็นเช่นนั้นเอง ของสังขารทั้งหลายทั้งปวง เขาจึงไม่มีความทุกข์ ถ้าเกิดความทุกข์ขึ้นมา ก็รู้ว่าอ้าวมันเช่นนั้นเอง แล้วก็หาวิธีเช่นนั้นเองที่เหนือกว่ามาแก้ปัญหานั้นได้ เวลาได้ความสุข เขาก็ไม่หลงไหล เพราะว่าไอ้ความสุขนั้นมันก็เป็นเช่นนั้นเองสักว่าเช่นนั้นเองสักว่าเท่านั้นเอง จะไปเสียเวลาหลงไหลมันให้เหนื่อยอกเหนื่อยใจทำไม เขาก็แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง คำว่าเช่นนั่นเองคือคำว่า ตถตา เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา มาฟังกันให้ดีๆมาศึกษากันให้ดีๆโดยเฉพาะในวันฌาปนกิจศพ เพราะว่าศพทั้งหลายย่อมตะโกนบอกอย่างนี้ทั้งนั้น หูมันหนวกก็ไม่ได้ยินศพทั้งหลายแสดงความเป็นเช่นนั้นให้เห็น ตามันบอดมันก็ไม่เห็น ถ้ามาในการฌาปนกิจศพมาร่วมการกุศลในการฌาปนกิจศพแล้ว ขอให้ทุกท่านได้ยินคำว่าเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองเช่นนั่นเอง ขอได้เห็นภาวะแห่งความเป็นเช่นนั่นเอง อย่าหูหนวก อย่าตาบอดไปนักเลย ศพจะหัวเราะเยาะเอามนุษย์ให้ได้อาย ผีทั้งหลายก็จะชวนกันหัวเราะเยาะมนุษย์ให้ได้อาย เราจะถือว่าในป่าช้านี้เต็มไปด้วยผีก็ได้ เพราะคนมันโง่ ทุกคนไม่รู้เช่นนั่นเองจึงเรียกว่าเป็นคนโง่ ก็คือผี ไม่เห็นเช่นนั้นเองที่ซากศพก็แสดงให้เห็นอยู่ ผีก็ต้องหัวเราะคนโง่เหล่านั้น หัวเราะมนุษย์ให้ได้อาย เราอย่าตกเป็นเหยื่อ ให้ผีได้หัวเราะเยาะเราเลย และอีกทางหนึ่งก็อย่าได้ต้องละอายแมวด้วย เห็นเช่นนั้นเองเสียเถิด จะไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องกินยานอนหลับ ไม่ต้องเป็นโรคประสาทให้ละอายแมว นี่แหละมาร่วมการกุศลฌาปนกิจศพก็จะได้กุศลอย่างยิ่งกุศลอย่างสูงสุด คือฉลาด อย่างนั้น ฉลาด อย่างนี้ จนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นความทุกข์ทรมานใจ บุญนี่พาให้เวียนว่ายไปในวัฏสงสารไม่ค่อยจะสิ้นสุด กุศลกุศลนี่เป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน เลือกเอาปัจจัยให้แก่พระนิพพาน อย่าไปจับฉวย เอาปัจจัยแห่งวัฏสงสาร ฉะนั้นขอให้ทุกคราวที่มาร่วมในการฌาปนกิจศพนี้ ได้มีกุศล ได้กุศล เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น เป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจงทุกคนเถิด อาตมาขอแสดงความยินดีต่อท่านทั้งหลาย ผู้มองเห็นเช่นนั้นเอง ผู้มองเห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ผู้มองเห็นตถตา เป็นผู้เข้าใจในความเป็นเช่นนั้นเอง ได้ยินเสียงว่าเช่นนั้นเองของธรรมชาติ ก้องอยู่ตลอดเวลา นำมาใช้เป็นเครื่องประคับประคองจิตใจของตน ให้เดินอยู่ในทางที่ถูกต้อง และไม่ไปคว้าเอาอะไรมา ถือมั่นยึดมั่น เอามาเป็นตัวกูของกู ก็จะได้รับประโยชน์ จาก พระธรรม หรือพระศาสนานี้ เป็นอย่างยิ่ง เนื่องในการที่มาร่วมการกุศลฌาปนกิจศพ ขอให้ท่านทั้งหลายมีกุศลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกทีที่มาในการฌาปนกิจศพ ได้รับเอายอด สุดของพระพุทธศาสนา คือหัวใจของพระพุทธศาสนา เรื่องตถาตถาตาตถาตา ความเป็นเช่นนั้นเอง อวิตถาตาไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้นเอง อนัญญถตาไม่มีความเป็นไปโดยประการอื่นจากความเป็นเช่นนั้นเอง แล้วเจริญอยู่ด้วยปัญญา งอกงามในพระพุทธศาสนาไม่มีทุกข์เลยอยู่ทุกทิพาราสิการ ในที่สุดนี้ อาตมาขอยุติคำปราศัยต่อท่านทั้งหลาย ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่พากันมา เพื่อบำเพ็ญกุศลเนื่องในการฌาปนกิจศพ ของท่านผู้ล่วงลับไปแล้วนี้ และอุทิศส่วนกุศลทั้งหลายนี้ ที่เรา แต่ละท่าน ได้รับ ในส่วนจิตใจ ให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว เพื่อความสุขความเจริญงอกงาม ตามสมควรแก่คติและวิสัย ของท่านผู้นั้น จงทุกๆประการเทอญ ขอยุติคำปราศัยไว้เพียงเท่านี้